มาโอ้โห เกลือเกลือมารัวๆเฮ้ย
手も足も出せねえぞ。
โอ้โห ลูฟี่ปักธงโล่ทอง กูรู้ละเป็นตัวอะไร
俺がやろう。
โอ้โห
十分だ。
มาเลย กูรู้ เป็นแบ็กแมนมันต้องมาเฮ้ย มา
手も足も出せねえぞ。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลูฟี่สายมา สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมกาเล็กตัสนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับ ดูเพชรผมสิทุกคน ตอนนี้ เพชรผม เก็บหอมรอมริบมาด้วยความยากลำบากนะครับ ตอนนี้ก็มี 1,400 กว่าเพชรนะครับ เราจะไปสุ่ม ตัวอะไรล่ะ ไคโดเหรอ ผมไม่สุ่มครับ นี่ ผมเก็บเพชร มาขนาดนี้เพื่อจะมาสุ่มตัวนี้แล้วครับ ผมแดง แซงตูด ไม่ใช่ครับ ผมแดงแซงตูดก็ไม่ใช่ครับ ผมแดงแชงคูดนะครับ ซึ่งเป็นแชงคูด ภาค Film Red นะครับThe Movie ครับ The Movie โอ้โห ตัวมันเท่มาก คือผมอยากได้มันตั้งแต่ตอนที่มันมาใหม่ๆละ แต่ตอนนั้นเพชรมันแบบกระจ้อยร่อยอะครับ กำลังแบบสะสมมาเพื่อมาสุ่มตอนนี้เลยครับ นี่ ปากแชงของเราเนี่ย ภาค Film Red เนี่ย เป็นตัวละคร EX ด้วยนะครับ โอ้โห ได้ข่าวมาว่ามันเป็นตัวตึงเลยนี่ครับฮะ ของ patch นี้เลยนะ ตัวตึงของ patch ปัจจุบันเลยนะ เก่งครับ เก่ง มีฮาคงฮาคิด้วยนะครับ มันไม่สุ่มมันไม่ได้แล้วอะ เก็บเพื่อการนี้เลยนะครับ เพราะว่าอีก 2-3 วันนะครับ ตู้นี้ก็จะออกแล้วนะครับ กาชาแชง Film Red นะครับ ที่เป็นตัว EX เนี่ยก็จะออกแล้ว ผมก็ พยายามเก็บมาแบบให้ทันนะครับ ให้ทันก่อนที่ตู้มันจะออกเนี่ย เราจะได้มาสุ่มกันนะครับ ดูซิว่าผมจะได้สักกี่ตัวนะครับ เป้าหมายของผมนะครับ ผมขอได้แค่ตัวเดียวผมก็พอใจแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรเอาไว้ให้กับ ตัวอื่นด้วยครับ ไปสุ่มตัวอื่นบ้างนะครับ ก็เลยตัดแต่ดูซิมันจะแบบ โชว์ความเป็นแบบ ลัคกี้ให้ทุกคนได้เห็นขนาดไหนนะครับ กับเกมนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามัน <laughs> กาชามันขนาดไหนนะครับ เกมเนี้ย ป่ะ let's go กับปลาแช้ง 50 เพชรแรกนะครับ จัดไป เดี๋ยว รอจังหวะกัน เนี่ยแหละ เดี๋ยว เอาดิแหละ จังหวะนี้เลย 50 เพชรแรก ไปกันเลยครับทุกคน ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง เอ้ยยะ สมบัติสีทองด้วย โอ้โห ธงทองด้วย มี GR32 ไหม เดี๋ยวเราดูก่อน โอ้ ไม่มีครับทุกคน อันนี้ผมขอสคิปเลยนะครับ <laughs> ขี้เกียจลุ้น เอ้ย เราได้อะไร โอ้โห ได้ซันจิมา1ตัว ได้นามิมา1ตัว โอเค ไปกันต่อครับ อันไหนที่มันดูไม่มีลุ้นไม่มีอะไรเนี่ยครับผมจะกดข้ามเลยนะครับ ไอ้มาส่งดีละมี GR 32เปล่า มีให้เราเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี GR 32ทุกคน โอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมีเรือมีกราฟิกอะไรอยู่เบื้องหลังอย่างดีนะครับโอ้โหแสดงว่า อาจมีสิทธิ์ได้นะครับเรามาลุ้นกันดีกว่า ดูซิ ดูซิว่า วันพีซมันจะใจร้ายกับเราไหมวันพีซบอตตี้รัตเนี่ยฮะ มา มันจะใจร้ายกับเราหรือเปล่า ฮะ ฮะเองจะใจร้ายกับเราหรือเปล่าป่าแช้ง มาโอ้โห เกลือเกลือมารัวๆเฮ้ยโอ้โห ลูฟี่ปักธงโล่ทองกูรู้ละเป็นตัวอะไร
俺がやろう。
โอ้โห
十分だ。
มาเลยกูรู้เป็นแบ็กแมนมันต้องมาเฮ้ย มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูฟี่สายมัด เฮ้ยทุกคน
シルバードレイリーだ。
โอ้โห เชื่ออะไรเนี่ย
よろしくな。
โอ้โหถือดาบมาแต่ไกลเลยลุงลุงเลหลีครับลุงเลหลี โอ้โห อื้อหือ ผมจะบอกว่าเบนแบ็กแมนนี่ผมมีอยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับเป็นเลเวล60ผมบังเอิญไปสุ่มในตุ่มที่มันสุ่มฟรีครับสุ่มแล้วได้มาพอดีเลยหนึ่งตัวแบบบังเอิญมากแล้วไม่ได้อัดคลิปลงเลย โอ้โห เสียใจเลยนะทุกคน ไปเราไปต่อ ลุงเบนเราก็70แล้วนะครับดูสิ คลิปนี้จะมาหาป่าแช่งหรือจะมาหาลุงเบนก็ไม่รู้นะครับ โอ้ยแต่มี GR 32อ่ะแต่ไม่มีอะไรเลยอะ กดข้ามเลยนะไหมทุกคนผมว่ากดข้ามดีกว่า ไม่น่าจะได้แล้วไงกูว่าละ โอ้โหเอ้ย ไปไปไปกันต่อ โอ้โหแบบเกลือเกลือเกลือจัด โอ้โห GR 32ไปแล้วแต่ ธงดำพูเนี่ยเรากดข้ามดิ ดูแล้วไม่น่ามีลุ้นนะทุกคนผมว่าเฮ้ยมีลุ้นอยู่ สายมาด้วย เฮ้ย โอ้โห ใส่ผ้าคลุมมานึกว่าป่าแช้งป่าแช้งฟิลเลสโอ้โหเอ้ย มายังไงเนี่ยเฮ้ยอาคาอินุ ซึ่งเป็นร่างแบบอื้อหือ เป็นร่างแบบ ตัวละครแบบต้นๆของเกมนี้นะครับตอนที่เกมเปิดใหม่ๆแล้วโอ้โห ตอนนี้ก็คือตัวเกลือนะครับเกลือมากตัวเนี้ย โอ้โหเอ้ย ดูดิโอ้โหไม่มีสมบัติอะไรไม่มีอะไรเลยไปกดข้ามเลย โอ๊ตได้ทาฟาก้ารอเหรออ๋อซึ่งตัวนี้ผมก็มีเลเวล100ก็เอาโคล่าไปแดกละกัน อืม โอ้โหเอ้ย เราจะได้ไหมเนี่ยป๋าของเราเนี่ย ไป มันต้องออกสิวะ ใช่ไหมทุกคน
よっしゃ、行くぞ。
เอ้ย GR 32ธงทอง ปูแดงเหรอ ไหนลองดิลองดิ
覚悟は。
อันนี้รอบนี้เราไม่กดข้ามนะแต่เรากดดูเร็วๆโอ้ยเกลือ ไป ตัวลูกสมุนกิกกี้ทั้งหลาย โอ้โห กิกกี้เลยแบบกิกกี้จริง
手も足も出せねえぞ。
ๆอ๋อ มาให้ลุ้นอีกละสายหมัด แต่กูรู้อยู่นะมันไม่ใช่อ่ะ
世界最高の戦争。
มันไง เออไคโดเอ้ยโอ้โห96ละไคโด ต้องการป่าแชงโอ้ป่าแชงครับ ไปลุย
よっしゃ、行くぞ。
ให้ผมเถอะ ให้ผมเถอะ โอ้ GR 32กดไปเร็วๆแล้วกันทีเนี้ย
覚悟か。
เราจะไปกดข้าม เอ้ยเอ้ย จะมีลุ้นไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีไม่มีเลย มาเดี๋ยวก่อน เราออกมาตั้งหลักกันก่อนนะทุกคน นะวนดูเชงก่อน อ่ะ ไป ออกมาตั้งหลักแล้วเราก็กดใหม่ ไป
よっしゃ、行くぞ。
ไปอีก 50เพชรและ โอ้โหไม่มีอะไรเลยกดข้ามแล้วกัน นั่นไงเกลือจริงด้วย โอ้โห1,400หายไปแล้วนะ400กว่าเพชร400เพชรของเราได้หายไปแล้ว
よっしゃ、行くぞ。
ยังไม่ได้อะไรเลย โอ้โหอันนี้ข้ามเลย โอ้เกลือ เกลือ เค็มแล้วเค็มแล้วตอนเนี้ย
よっしゃ、行くぞ。
เฮ้ยสมบัติมาดี ธงซิธงมาดีแต่จะมี GR32 อยู่ไหมเอ่ย
燃えてきた。
มากันแค่3คนด้วยไม่มี GR32 สคริปต์เลยครับ
行くか。手も足も出せねえぞ。
โอ้โหได้ตัวสายวิ่งด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห
パラーズトラップ。
ขนาดปลาเบนที่แบบ เขาสุ่มได้เกลือๆกันได้ปลาเบนกันบ่อยๆนี่ผมยังไม่ออกเลยเนี่ยออกแค่ตัวเดียวเลยปลาเบน ปลาแช้งก็ยังไม่ออกอื้อหือ ปาดน้ำตาแล้วผมอ่ะ
よっしゃ、行くぞ。
เฮ้ย ทรงดี มากัน3คนหรือเปล่าธงแดง GR 32 ไหมโอ้โห
燃えてきた。
โอ้โหไม่มีไม่มี ไม่มีอะไรเลย เกลือ ใบเด้อเหลือ900เพชรแล้วทุกคน
よっしゃ、行くぞ。
โอ้โหลูฟี่ตัวเดียวไม่มีอะไรเลยเกลือแน่นอน ไป ขอแค่ตัวเดียวอะจะออกอะไรเยอะยากขนาดนั้นน่ะเช้ง เอ๊ะป่าแช้งฟิล์มเลสจะออกยากอะไรขนาดนั้นครับ ฮะโอ้ยมี GR 32ไม่แน่เราอาจจะได้ก็ได้ธงก็ดำด้วย ไป รีบกดเลยครับ
なんか。
เฮ้ยสายมัด ลูฟี่ อือหือ ตัวอะไรมาครับเนี่ย เออ โอ้โหย ไม่เอาไม่เอานักกล้าม ไม่เอานักกล้ามจะเอาผ้าคลุมถือดาบ โอ้โหเอ้ย เอานักกล้ามมาให้ผมทำไม เหลือ800กว่าเพชรแล้วนะทุกคน ไป
よっしゃ、行くぞ。
อือหือ โอ้โหไปกดข้ามเลย โอ้โห แต่ละตัวขยันมากันจริงๆเพลนงเพลน่าสโมเกอร์
よっしゃ、行くぞ。
โอ้โหเอดีมาหาเกลือแล้วมั้งเนี่ยเราโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาตั้งหลักกัน คือแบบยังไม่ออกเลยพี่แชงเรา
よっしゃ、行くぞ。
อุ้ยทรงดีทรงดี อือหือทรงดีแต่วิ่งกันสามคน มี GR 32ไหมเอ้ามีอย่างนี้เราไม่ข้ามนะ อ่า ไอ้ภูทอง ดูสิ
手も足も出せねえぞ。
โอ้ยสายโลป่าเบนแล้วมั้งเนี่ย นั่นไง
俺がやる。
ป่าเบนเขา 80แล้วนะป่าแชง
十分だ。
ป่าเบนเขา80แล้วนะ ป่าแชงยังไม่ออกให้ผมสักตัวเลยโอ้โหสายวิ่งด้วย
手も足も出せねえぞ。
ปวดใจโอ้โหสเน็กแมน
ギアフォー
กูมีเลเวล100ไปแล้วสเน็กแมนกูไม่อยากได้โคล่า
スネークマン。
โอ้โห เออหมดความหวังละ
俺
โอ้ย
覚悟。
อยากได้จริงนะเนี่ยป่าแซงออกมาสักทีเด้อ เดี๋ยวเพชรให้ผมได้ทำทุนต่อบ้างนะครับ โอ้โหขึ้นไป80แล้วนะครับ นี่ป่าแจงจะไม่เหลือเพชรให้ผมได้ทำอะไรอย่างอื่นบ้างเลยใช่ไหมนะ ป่าผมขอป่าแค่ตัวเดียวป่า ตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้น ไม่มีอะไรเลย skip นะครับ นั่นไง เลจูเลจูมา เหลือ600กว่าเพชรแล้วทุกคน เอาใจช่วยผมด้วย ผมแบบ น้ำตาไหลแล้วเนี่ย
よっしゃ、行くぞ。
โอ้โห อุตส่าห์เก็บมาอย่างนาน ตอนมาเอามาละลายสุ่มนี่คือแบบอย่างง่ายดาย โอ้โห เกลือ
よっしゃ、行くぞ。
โอ้ไม่มีอะไรเกลือ
よっしゃ、行くぞ。
ป๋าครับ โอ้ย GR32 อาจจะมีลุ้นก็ได้แต่มาคนเดียวอ่ะ
手も足も出せねえぞ。
โอ้ยสายมัด สายมัด สายมัดแต่เป็นซัจจิ
手も足も出せねえぞ。
สายโล่คงเป็น ปาเบนไม่ใช่
少しは覚悟。
โอ้โห ข้ามละ โอ้โหเอ้ยปวดหัวแล้ว เหลือ 480 เพชรนะครับทุกคน โอ้โห ยอมใจจริงออกยากมาก
よっしゃ、行くぞ。
เลทนี้มันอะไรกัน
燃えて
โอ้ย GR32 มากดไป ไปอย่างรวดเร็ว
手も足も出せねえぞ。
โอ้สายโล่ สายโล่ปาเบนใส่พระภูมิฮะปาเบน
俺がやろう。
ยังไงยังไง
十分だ。
สุดยอดเลยปาเบน ให้ปลอบใจผมแต่ผมยังได้ป่าแจ้ง
手も足も出せねえぞ。
สายมาไปอีกละ สายมาไปอีกละ อืม เอ้ย สายหมัดแต่ไม่ใช่ป่าแจ้งเอ้ยสายมาไปอีกแล้ว
手も足も出せねえぞ。
ป่าแจ้งไหม นั่นไง ไงตัวอะไรมาเนี่ยฮะ
すべて壊してやる。
โอ้โห โอ้โหสายบัตรแต่ไม่มีปากแช็กเลยสักตัว โอ้โห <laughs> ผมร้องไห้แล้วทุกคน GR32 ก็ทำได้เออได้โซโล ไป หมดตูด
よっしゃ、行くぞ。
เพชรที่สะสมมาหมดตูด เกลือ โอ้โหเหลือ300เพชรแล้วนะ เหลือ300เพชรแล้วนะ ขอตัวหนึ่งก็ยังไม่ให้เลยเนี่ย
よっしゃ、行くぞ。
ดวงเรามันไม่ดีจริงๆอะทุกคน อือหือ โอ้โห GR 32ไม่มีด้วย อ๋อความหวัง
よっしゃ、行くぞ。
ไม่มีอะไรเลย โอ้โหเหลือ180เพชรละทุกคน เอาใจช่วยผมด้วยนะ สาธุมาเถอะมาเถอะ โอมคาถาไม่รู้จะโอมยังไงล่ะ อุ้ย GR 32กดข้ามดีไหมโอ้โหไม่มีเลย เกลือจัดทุกคน โอ้โหเหลือแค่100เพชรละ ออกยากจริง ไอดีหลักผมด้วยนะเนี่ยแล้วผมก็ไม่มีไอดีอื่นเลยนะมีแต่ไอดีนี้ไอดีเดียว พันกว่าเพชร
よっしゃ、行くぞ。
เหลือ100เพชรละสุ่มได้อีกแค่ ครั้งนี้แล้วอีกครั้งหนึ่งก็หมดละ โอ้จินเบ จินเบกับลูฟี่ไนแมร์โอเคครั้งสุดท้ายละ GG
よっしゃ、行くぞ。
โอ้โห GR 32มาเรามาลุ้นครั้งสุดท้ายกัน
手も足も出せねえぞ。
โอ้โหอย่ามาหลอกให้ดีใจเถอะสายหมัดก็จริงอะแต่ไม่ใช่แชงไง กูว่าเลย โอ้โหออกยากจริงทุกคน
なんかギアフォースなら
โอ้โหสายโล่รู้อยู่แล้วเป็นเบน
負けねえ。なんか。
เรียบร้อยครับทุกคนเกลี้ยงเพชรเกลี้ยงได้มาพร้อมกับปลาเบนเลเวล90ดวง ไอ้ดวงเราเกลือมากเกลือจริงๆ โอ้โหนึกว่าเช็คจะออกสักตัวไม่ออกสักตัวเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราได้อีกสัก17เพชรเราก็จะสุ่มได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราได้สุ่มอีกครั้งมันก็จะบวก20แต้มใช่ไหม20แต้มเราก็จะได้ตั๋วมาการันตี1ใบซึ่งเราก็การันตี4ดาวนะครับไม่ได้การันตีแชงอยู่ หรือเบนด้วย ออกยากจริง ขนาด1,400ไม่ออกสักตัวเลยทุกคน 0.6 นี่เท่าไหร่ 0.2 1,400ก็หมดไป เนี่ยแหละพร้อมกับความเกลือและน้ำตาของผมนะครับ โอเคทุกคน ก็ขอจบคลิปนี้ด้วยความเศร้าโศกและเสียใจ <laughs> ผมแนะนำว่าใครจะสุ่มนะควรมีสัก 3,000 เพชร คุณได้แน่นอนสักตัวหนึ่งผมคิดว่านะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปผมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกด like กด Subscribe กันด้วยนะครับ และผมก็จะได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเอาตัวละครอื่นๆที่ผมมีที่ไม่ใช่แชงผมจะไปตบแชงให้หมดเลย แชงฟิล์มเลสเนี่ยข้อหาแบบมันทำให้เราหมั่นไส้ มันไม่ยอมให้เรา ให้แต่ตัวอะไรไม่รู้มาเดี๋ยว ใช้ตัวอื่นไปตบมันแม่งเลยนะครับ แค้นจัด